คลิปนี้จะเอาเรื่องเทคนิคของการวอร์มนิ้วมือซ้ายมาฝากกันนะครับก็เหมือนที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับทีนี้เราเข้ามา ที่วิธีการฝึกนะครับผมจะใช้สเกลของคีย์ E minor นะครับอันนี้ โอเคอันแรกที่เราจะที่เราจะฝึกเราฝึกอันนี้ เห็นนะ อ่า ช่องนี้นะครับ ช่องที่อะไรเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่องที่เจ็ด ทีนี้เริ่มจากโน้ตตัว B ตัวนี้ อ่าเอานี้ก่อนเอาสเกลก่อนสเกลใน E minor โอเคแต่ผมจะไล่จากสายบนเลยอันนี้ อ่าไปช้าๆก่อนนะครับ อ่าสำหรับสายที่สามเราเล่นแบบนี้เลย มันเป็นสามโน้ตต่อหนึ่งสาย โอเคทีนี้ก็ไล่คืนกลับไป โอเคทีนี้มาถึงวิธีการวอร์มเราจะวอร์มลักษณะนี้ จริงๆจริงๆแล้วมันจะมีอยู่สองวิธีที่ผมจะเอามาฝากกันครับอ่าอันแรกคืออันนี้ เห็นไหม อ่าตัวนี้ ตัว B D C อ่า โอเคทีนี้ E G แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย อ่า F sharp อ่ะ อ่าโอเค เอาใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้ โอเคทีนี้สายที่ห้า อ่า ถัดไปสายที่สี่ โอเคสายที่สาม สายที่สอง อ่าสายที่หนึ่ง โอเคทีนี้วกคืนกลับไปเราจะฝึกด้วยหัวแม่มือก็ได้ด้วยนิ้วนิ้วสองนิ้วนี้ก็ได้นะครับ อ่าฝึกไปช้าๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคทีนี้เราก็ ให้ครบสักหนึ่งรอบอ่าหนึ่งรอบหมายถึงลักษณะนี้เราเริ่มจากนี้ โอเคนี่หมายถึงรอบหนึ่งนะครับคือเราตั้งแต่ข้างบนเลยลงไปข้างล่างแล้วก็ไล่คืนกลับมาข้างบนอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อ่าแค่นี้นะครับ อ่าช้ากว่านี้อีกนิด นี่ โอเค อ่าทีนี้ลงไปสายที่หนึ่ง อ่าทีนี้เล่นซ้ำอีกทีสายที่หนึ่ง อ่าสายที่สอง สายที่สาม สายที่สี่ สายที่ห้า สายที่หก โอเค ทีนี้อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ เคล็ดลับไปอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับเวลาเราเล่นโน้ตแบบนี้แล้วเราจะลงคอร์ดอ่าให้นิ้วเราจะได้ฝึกว่าถ้าเราเล่นตรงเนี้ยเราจะลงคอร์ดยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวมันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับการเล่น สเกลที่เราจะต้องเล่นในลักษณะของการวอร์มนิ้วมือซ้ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเวลาเล่นอย่างนี้ โอเคอันนี้ลง C ใช่ไหม จับแบบนี้ อันนี้เป็น C major เซเว่น ได้โอเค หรือจะจับแบบนี้ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย ตัว A ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรทีนี้ถ้าเราทาบแบบนี้เราจะได้เสียงสายที่หนึ่งแบบนี้ อ่า เราจะเล่นแบบอ่าจะเป็นโน้ตของ C major เซเว่น ได้ แต่ถ้าเราดีดสายที่สี่อันนี้เข้าไปด้วย เราเราก็จะได้ตัว A เข้ามาแต่ก็ไม่เป็นไรเราถ้าเจอลักษณะนี้นะครับ เราสามารถหรือแบบนี้ เราสามารถใช้แทนคอร์ด C ได้เลยนะครับถ้าเราเล่น C เป็นหลักตรงถ้ามันเป็นคอร์ดหลักอยู่นะครับ แต่จะเป็น A minor มันก็ใช้แทนกันได้นะครับโอเค ทีนี้ อ่าสายที่ห้า เห็นนะ โอเคลงอันนี้เพราะฉะนั้นโน้ตตัวนี้ เราสามารถเล่น บี เซเว่น ได้ หรือว่าเป็น B major ก็ได้นะครับโอเคหรือแค่หรือจะเป็น บี เซเว่น อ่า เห็นไหมอันนี้ อ่าหรือจะแบบนี้โอเคทวนอีกทีสายสายที่หกอันนี้ ลงใน C โอเค C major เซเว่น หรืออันนี้ โอเคใช้กันได้นะครับกับ C ทีนี้อันนี้ เห็นนะ หรือจะเป็น B minor ก็ได้ เป็น B minor เซเว่น หรือ B minor ก็ได้จะเป็น B เฉยๆหรือว่าเป็น บี เซเว่น ก็ได้ทีนี้สายที่สี่ อ่าอันนี้ ตรงนี้มันจะเป็นเป็น B ก็ได้นะครับตรงนี้หายนะ โอเค แต่มันจะเป็นมันจะอยู่ในโน้ตของ E minor ก็ได้ อ่าก็แล้วแต่คอร์ดที่เราเล่นนะครับทีนี้ เอ่อ อยู่ใน G ในรูปของ G แบบนี้ก็ได้ นะ หรือว่า G major เซเว่น ก็ได้ โอเคอันนี้นะครับ อ่าหรือจะเป็นเอ่อ B minor ก็ได้เหมือนกันโอเคคือหมายถึงว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะลงในคอร์ดอะไรตอนไหนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมอธิบายว่าถ้านิ้วเราหยุดตรงนี้เราสามารถใส่คอร์ดอะไรได้บ้างนะครับโอเคทีนี้ สายที่สามอันนี้ นี่อันนี้มันก็ลงที่ B ได้ เห็นไหม หรือจะจับแบบนี้ อ่าโอเค โอเคอันนี้บังคับเลยเป็น B เลย โอเคทีนี้สายที่สอง สำหรับสายที่สองเราเป็น E minor ก็ได้โอเคหรือว่า minor เซเว่น แล้วแต่ คราวนี้ เอ่อเป็น G ก็ได้ โอเคเป็นอะไรได้อีกเป็น A minor เซเว่น ก็ได้อ่าโอเคนี่ เห็นนะ หรือจะแบบนี้ โอเคหรือแค่แค่นี้ อ่า มันตรงกับนิ้วนี้พอดีนะก็เป็น A minor เซเว่น ได้ หรือว่าเป็น E minor หรือว่าเป็น G โอเคทีนี้สายที่หนึ่ง อ่านี้จะตรงกับโน้ตตัว C อ่านิ้วนี้ เราจับตรงไหนได้บ้าง โอเคนิ้วนี้เราใส่คอร์ด A minor ได้ นะ หรือยกนิ้วนิ้วก้อยออกเราแค่นี้ก็ได้ นะ อ่า อ่าสำหรับตรงนี้ นอกจาก A minor แล้วใช่ไหมเอาเป็นว่าเราสามารถที่จะใช้เป็นเป็น C แบบนี้ได้เล่นจับแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะแบบนี้ โอเค หรือเราจะแค่นี้ นะ แต่ว่าตอนที่เราเล่นมันมันตกที่นิ้วนี้ นิ้วกลางเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาให้มันลงกับ นิ้วเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจับแบบนี้ได้ ถ้าเล็บไม่ยาวมันจะรูปนิ้วมันจะสวยครับทีนี้เล็บยาวเกินมันวางยากอ่ายังไม่ได้ตัด นะแบบนี้ก็ได้โอเคทีนี้มันยัง เล่นตรงนี้ได้อีกนะ อ่าเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะของ C major เซเว่น ได้ อ่า ถ้าเล็บไม่ยาวผมก็จะมาแตะตรงนี้ได้ อ่าโอเคตอนนี้ได้อยู่ โอเคแต่ ถ้าเล็บมันไม่ยาวมันจะดังเคลียร์กว่านี้ เห็นนะ อันนี้ อ่าทีนี้ โอเคถ้าเป็นตรงนี้ก็เป็น A minor เห็นนะ โอเค นี่ก็ได้ โอเค ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องลงคอร์ดเราก็แค่ วอร์มไปเหมือนที่ผมบอกนะครับอีกทีก็คือแบบนี้ เห็นนะ เร็วใช่ไหม <laughs> อย่างนี้ อ่า โอเคเสร็จไปอันหนึ่งนะครับทีนี้ อ่า เดี๋ยวอีกอันจะเป็นลักษณะนี้เอาไปเลยก็ได้นะครับอ่าแบบนี้ จากตัวดี เห็นนะ โอเคทีนี้ สายที่ห้า สายที่สี่ สายที่สาม สายที่สอง สายที่หนึ่ง โอเคแต่เวลาขากลับเราจะกลับมาแบบนี้ เห็นนะ อ่าขากลับขึ้นบน อ่าโอเคทีนี้ถ้าเราเริ่มถ้าเราเริ่มจาก สายที่หกเราต้องเริ่มจากตัวนี้ นะ โอเคทีนี้ขึ้นคืนกลับมาก็เราเล่นลักษณะนี้ นะ อ่า อ่าทีนี้ก็ โอเคนี่ มันจะมีอยู่สองชุดลูกฝึกอันนี้ก็มันจะสลับกันใช่ไหมเราเริ่มจากสายที่หกมันต้องเริ่มแบบนี้ โอเค ทีนี้พอเราขึ้นกลับมาเราเริ่มจากสายที่หนึ่งเราเล่นแบบนี้ อ่าสลับกัน โอเคช้าๆอีกทีหนึ่ง เห็นนะ อ่าทีนี้ขึ้นกลับบนก็เล่นสลับกันแบบนี้ อ่า อ่าแค่นั้น โอเคทีนี้ ตรงเนี้ยพอเราเล่นแบบนี้ นะเราจะลงคอร์ดอะไรก็ได้ตรงนี้ที่มันมีโน้ตตัวนี้อยู่เป็น B minor ก็ได้เป็น E minor ก็ได้เป็น G ก็ได้ได้หมดนะครับทีนี้อันนี้ก็เหมือนกัน อ่านี่ก็เป็นนิ้วตรงนี้ก็มันก็ E minor โอเค นะ อ่าทีนี้อันถัดไป A minor ได้ อ่า ทีนี้ถัดไปอันที่สาม อ่านี่เป็น G ได้ หรือว่าเป็น E minor เซเว่น ได้ หรือว่าจะเป็น จับแบบนี้ก็ได้ อ่าเป็น D ได้นะครับ อันนี้หรือเป็น G ก็ได้โอเค ทีนี้ สายที่สอง อ่า ตรงนี้เป็น F sharp เซเว่น ได้หรือจะ เอ่อ เราจะลักษณะนี้ก็ได้ อ่าลักษณะฟลามิงโกคอร์ดนะครับ โอเค อ่าหรือเราจะเป็นเราจะวางนิ้วทาบแบบนี้ก็ได้ แล้วเรามาจับแบบนี้ก็ได้ก็โอเคนะครับทีนี้อันนี้ อ่าอันนี้ก็ E minor ได้อ่า G ได้ B minor ได้ บี เซเว่น ได้โอเคหรือว่า B major โอเคคลิปนี้ยาวแล้วนะครับเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับขอให้มีความสุขกับการฝึกนะครับแล้วเจอกันครับ